คนฮู้เอ๋ยเจ้าฮู้บ่ในโลกนี้มีคนแค่สามประเภทเท่านั้นที่เจ้าจะได้พบเจอทั้งชีวิตของเจ้า คนประเภทแรก คนดี คนดี เพราะเจ้ามองว่าดี เพราะเขามาซอยเหลือเจ้า มาดูแลเจ้า คอยอุ้มชูอุดหนุนชีวิตเจ้า คอยให้เจ้า ทั้งการงาน การเงิน ดูแลเฮ็ดให้ชีวิตเฟื่องฟูร่ำรวยหรือมีความสุข เจ้าก็เอิ้นคนคนนั้นทันทีว่า คนนี้คนดี แต่อย่าลืมว่าก็มีคนประเภทที่สองนำคือ คนบ่ดี คนบ่ดีบ่ได้มีคุณเสียทีเดียว เพราะว่าคนบ่ดีมีคุณคือกัน คนบ่ดีเฮ็ดให้เจ้า แยกแยะ วิเคราะห์ ฮู้ข้อผิดพลาด เข้าใจโลกหลายขึ้น เพราะคนบ่ดีจะนำพามาซึ่งความเจ็บปวด ระทมทุกข์ ทรมาน ผิดพลาด ล้มละลาย มีทั้งแผลเป็น แผลกาย แผลใจ การสูญเสีย และความระทมทุกข์ และสุดแสนสาหัส ทั้งน้อย มาก หรือชั่วครู่ชั่วคราว หรือยาวนานทั้งชีวิต นี่คือสิ่งที่คนบ่ดีสร้างไว้ และคนบ่ดีเฮ็ดให้เจ้าบ่ประมาทกับชีวิต และคนบ่ดีเฮ็ดให้เจ้าฮู้จักการดูแลตัวเองได้ดียิ่งขึ้น และคนประเภทที่สามคือคนพิเศษ คนพิเศษณที่นี้ต่อให้เขาเฮ็ดหยังกับเจ้า จะดีหรือจะบ่ดีก็พิเศษไปเบิด เพราะจิตใจเจ้ารู้ถึงความพิเศษที่มากที่สุด ที่ยังเป็นแรงหนุนของชีวิต และคนพิเศษเจ้าก็พร้อมจะให้อภัยเขาเสมอ และคนพิเศษเจ้าก็พร้อมเสมอที่จะรับได้ในเรื่องที่ดีหรือไม่ดีในชีวิตเจ้า เพราะฉะนั้นเจ้าอย่าลืมว่าบางครั้งคนพิเศษอาจจะบ่ได้เห็นเจ้าเป็นคนพิเศษก็ได้ หรือคนพิเศษของเจ้าอาจจะเป็นคนพิเศษของคนอื่นนำก็ได้ เพราะฉะนั้นคนดีอาจจะจักมื้อหนึ่งเป็นคนบ่ดีก็ได้ คนบ่ดีอาจจะสักมื้อหนึ่งเป็นคนพิเศษก็ได้ คนพิเศษอาจจะย้อนกลับมาเป็นคนบ่ดีก็ได้ หรือคนพิเศษอาจจะย้อนกลับมาเป็นคนดีก็ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างหมุนเวียนอยู่ในนี่ละตามกาลเวลาสถานที่ เพราะฉะนั้นคนก็มีอยู่แค่สามอย่างนี่ละ และคนฮู้ทั้งหลายฮู้บ่เจ้าของนั่น ส่วนมากแล้วคนใกล้โตเป็นคนแบบใด ถ้าฮู้หรือตรองได้จะเข้าใจว่าในโลกนี้ก็มีอยู่แค่นั้นละคนดี คนบ่ดี คนพิเศษ เพราะเจ้าตัดสินได้อยู่แค่สามอย่างนี่ล่ะค่ะ